Yeah. ใจที่ให้ไป เธอลืมได้ง่ายรักกันบ้างไหมเธอตอบฉันทีจะได้ไหม เธอตอบฉันทีได้ไหม
Yeah รู้ว่าเธอนั้นรอกันรู้ว่าเธอนั้นรอฝันแต่ฉันก็ยังจะยอมสักวันฉันคงต้องพอให้รักของเรามันจบไป ให้รักของเรามันจบไปเธอเก็บฉันไว้ตรงบอกกับตัวเองว่ากูต้องพอแล้วกูต้องไม่กลับไปรอและหัวใจกูสะบักสะบอมและความรักครั้งนี้ขอยอมแพ้
Yeah เจ็บไหมวะ
ก็เจ็บดิ
แล้วมึงเข็ดไหมวะ
ก็เข็ดดิวะ
แล้วยังรออยู่เหรอ
ก็ยังรออยู่นะกูให้ไปทั้งใจเนี่ยมันไม่พอเหรอวะแล้วเขารักมึงเหรอ
ก็ไม่รัก
แล้วเขาแคร์มึงเหรอ
ก็ไม่นะ
มึงสำคัญเหรอวะ
ก็เปล่านี่
แล้วทำไมยังคิดถึงเขาอีก
มันเป็นคำถามที่คำตอบไม่ง่าย
ทำไมเหรอวะ
เพราะกูตอบไม่ได้
แล้วทำไมไม่พอ
เพราะกูยังไม่พร้อม
งั้นก็รอต่อไปถ้าคิดว่าเขานั้นยังดีต่อใจ
ชอบความธรรมดาที่เธอไม่เหมือนใคร
ชอบความ perfect ที่ไม่มีใครเหมือน
เปรียบดั่งดวงดาวคงไม่มีใครเหนือ
แทบไม่มีไรเหลือก็เธอไม่เหลือใจอีกแล้วอ่ะ
เธอไม่กลับมาอีกแล้วอ่ะ
เธอไปอยู่กับใครซะแล้วอ่ะ
ฉันว่าเธอลืมไปแล้วอ่ะ
เธอลืมทุกอย่างเธอลืมความรักเธอลืมทุกความสัมพันธ์เธอลืมเรื่องเศร้าเรื่องโศกเธอลืมกลิ่นไอของความอบอุ่นจากแขนที่ฉันเอื้อมโอบ
Yeah เธอจำได้ไหมเส้นทางที่เราผ่านถนนที่เราผ่านข้อความที่เคยอ่านแต่เธอไม่เคยตอบก็อยากให้เธอแคร์แต่เธอไม่แคร์หรอกบางครั้งงอแงเธอก็ไม่เคยบอก
เยี่ย มันเจ็บใช่ไหมอ่ะ
ใช่กูเจ็บ
ยังรักใช่ไหมอ่ะ
ใช่กูรัก
ยังเก็บไว้ไหมอ่ะ
ใช่กูเก็บรูปของเรากูก็ยังเก็บมันไว้อะ
เธอยังคิดถึงกันไหมอ่ะ
เวลาที่ร่วมกันใช้อ่ะ
มีสิทธิ์กลับมาบ้างไหมอ่ะ
คำสัญญาที่เราให้กันไว้อ่ะ Yeah
โทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้ Sorry, it is not possible to reach the number you've dialed at this moment. ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
Yeah. ใจที่ให้ไป เธอลืมได้ง่ายรักกันบ้างไหมเธอตอบฉันทีจะได้ไหม เธอตอบฉันทีได้ไหม
Yeah รู้ว่าเธอนั้นรอกันรู้ว่าเธอนั้นรอฝันแต่ฉันก็ยังจะยอมสักวันฉันคงต้องพอให้รักของเรามันจบไป ให้รักของเรามันจบไปเธอเก็บฉันไว้ตรงไหน ตัน พี่ว่าเราแม่งควรพอแล้วว่ะ เฮีย
เอ้าพออะไรวะพี่ ก็ยังเห็นรักกันดีอยู่นี่
พี่ว่าตั้นเข้าใจผิดแล้วว่ะ แม่งมีแต่พี่เว้ยที่รักเขาอยู่ข้างเดียวอ่ะ
โห ไม่ใช่มั้งคนรักกันไม่น่าจะจับได้ลงคอ
<laughs> แล้วคนที่ตั้นรักอ่ะเขารักตั้นเหรอวะ
ตั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะเว้ยแต่ตั้นแม่งรักเขาอ่ะ